อย่างที่ผมเคยบอกแล้ว ครั้งแรกที่เห็นภาษาไทย ผมสับสนมากนะครับ ผมไม่คุ้นกับอักษรไทยเลย แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะจำตัวอักษรทั้งหมดได้ไหม วันนี้ผมจะคุยเรื่องการพบกันอาจารย์ไทยครั้งแรก ภาควิชาภาษาไทยของเราต้องเข้าเรียนสองวิชาที่อาจารย์คนไทยสอน ตอนที่ผมเป็นปีหนึ่ง อาจารย์มหาวิทยาลัยศิลปากรหนึ่งท่านกับอาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่อีกหนึ่งท่านที่สอนผมนะครับ ก่อนเข้าเรียนเพื่อนกับผมเริ่มคุยกันว่าในห้องเรียนพวกเราจะพูดกันอย่างไร
อาจารย์น่าจะใช้ภาษาอังกฤษนะ
แต่พวกเรายังพูดภาษาไทยไม่ได้ อาจารย์คนไทยก็น่าจะใช้ภาษาไทยหรือเปล่า อย่างไรก็ตาม ตอนที่ห้องเขาเรียน อาจารย์คนไทยก็อยู่ที่ห้องเรียนนะ เราไม่รู้ว่าจะต้องพูดอะไร ตอนนี้กลับมาลองคิดดู อาจารย์พูดภาษาไทยแบบใช้คำง่ายๆ แต่พวกเราฟังและพูดไม่ได้ พวกเราก็เลยเงียบอยู่เฉยๆนะครับ แต่ถ้านักศึกษาไม่เข้าใจอะไรเลย อาจารย์ก็จะใช้ภาษาอังกฤษในการอธิบายด้วยนะครับ ประมาณ สามสิบ นาทีผ่านไป อาจารย์สอนเพลงหนึ่งให้ครับ ตอนนั้นผมจำเนื้อเพลงไม่ได้แต่จำเสียงทั้งหมดได้นะครับ ผมกับเพื่อนคิดว่าเมื่อไรพวกเราจะได้รู้ความหมายเพลงนี้ สองปีต่อมาพวกเราจำเพลงที่อาจารย์สอนได้ หลังจากสองชั่วโมงผ่านไปแล้วก็ถึงเวลาเลิกเรียน การเรียนกับอาจารย์ไทยทำให้เรายังรู้ไปนะครับ